พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ปวดเมื่อยทั่วสกลกายก็เรียกว่าเวทนาไม่มีใครที่ว่าไม่ปวดไม่เมื่อย เป็นในกันทุกคนแต่ใครหนอจะรู้จักคำว่าอดทน แล้วก็กำหนดได้ ตั้งสติไว้ให้มีความอดทนในชีวิตของเขาเหล่านั้นได้ นี่ธรรมชาติ ก็ครบวงจรข้อที่สอง ความโสมนัสและความดีใจเสียใจเป็นของคู่กัน มันมีมืดมันก็มีสว่างก็เป็นของคู่กัน เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ มันก็ของคู่กัน เดี๋ยวก็ไม่สบายใจ ไม่สบายกาย มันก็ของคู่กัน เดี๋ยวเกิดทุกข์เกิดยากเกิดลำบากตลอดกาล มันก็เกิดผล โดยธรรมชาติของเขาอย่างนั้น ด้วยกันทุกคน ไม่มีใครพลาดไปได้จากนี้
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง